สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ บางครั้งบางคราวนะครับทางเรานะครับทาง ซี เอ็ม เอ ซี เนี่ยก็จะมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพและการแพทย์เป็น Trivia question นะครับใน Facebook ของผมเองและใน Facebook ของ ซี เอ็ม เอ ซี ด้วยนะครับ ผมหวังว่านะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยท่านจะได้รับทั้งความสนุกสนานกับ Trivia question เหล่านี้ แล้วแล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ผมว่าทุกท่านเนี่ยจะมีเวลาที่เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับเกี่ยวกับสุขภาพและการแพทย์เนี่ย ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยไปคุยกับ primary care doctor ของท่าน หรือหมอประจำบ้านของท่านนะครับเพื่อจะได้ความรู้เพิ่มเติม และ และถามหมอของท่านเนี่ยเกี่ยวกับวิธีการป้องกันและดูแลรักษาของโรคโรคที่เราคุยคุยกันมานะครับ Trivia question ของเดือนนี้นะครับหรือหรือหรือคราวนี้เนี่ยเรามีนางเอกเป็นคุณอ้อมใช่ไหมครับ และ ทุกท่านพอจะทายออกใช่ไหมครับว่าคำคำตอบคือคือข้อดีใช่ไหมครับ คุณอ้อมควรที่จะไปหา primary care doctor ของเขาหรือหมอประจำบ้านของของเขาเพื่อจะเพื่อจะปรึกษาของหมอของเขาใช่ไหมครับ บอกคุณหมอเกี่ยวกับอาการที่เขาเป็นอยู่ แล้วก็ แล้วก็ให้หมอตรวจนะครับ อย่าลืมนะครับว่าหน้าที่ของหมอคืออะไร หน้าที่ของหมอคือดูดูแลรักษาแล้วก็รับใช้คนไข้ของเขาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีอาการอะไรถ้าเราปวดหัวตัวร้อน ปวดท้องอะไรเนี่ย เราไม่ควรจะเก็บไว้ใช่ไหมครับ เราควรที่จะคล้ายๆกับเป็น เป็นอ่าเป็นหัวหน้าสุขภาพเรา หรือเป็นนายสุขภาพเราเนี่ย เราก็ไปเจอกับกับคุณหมอของเราเพื่อจะเพื่อจะบอกอาการกับคุณหมอของเรานะครับ คำถามเดือนนี้นะครับ ทุกท่านพอจะเดาออกไหมครับว่าคุณอ้อมเนี่ยเป็นอะไรอยู่ ครับ คุณอ้อมเป็นอะไรที่เราเรียกว่า Irritable Bowel Syndrome นะครับ ไอ บี เอส Irritable Bowel Syndrome เนี่ยเป็น เป็นโรคเกี่ยวกับท้องปวดท้องนะครับที่หลายคนเป็นกันเยอะมากเลยนะครับ แต่แต่หลายหลายคนเนี่ยไม่ค่อยจะไปหาหมอกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเนี่ย topic นี้นะครับ topic เกี่ยวกับ Irritable Bowel Syndrome เป็น topic ที่สำคัญมากเลยนะครับ และผมหวังว่าในทุกท่านเนี่ยหลังจากดูวิดีโอนี้นะครับจะมีเวลาเอาข้อมูลนี้เนี่ย ไปคุยกับ primary care doctor ของท่าน หรือคุยกับหมอประจำบ้านของท่านเพื่อจะหาข้อมูลเพิ่มเติม Irritable Bowel Syndrome คืออะไรกันแน่นะครับ อธิบายง่ายๆนะครับ Irritable Bowel Syndrome เนี่ยคนไข้นะครับจะมีการปวดท้องบ่อยๆนะครับ และในเวลาเดียวกันเนี่ยคนไข้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของลำ ของการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่ของเขาด้วยนะครับ หรือการขับถ่ายของเขานั่นเองนะครับ จากการขับถ่ายธรรมดานะครับ คนไข้จะมี การท้องเสีย หรือการท้องผูก หรือไม่ก็ท้องเสียและท้องผูกผสมกันนะครับ Irritable Bowel Syndrome และ ไอ บี เอส เนี่ย เป็นอะไรที่เราเรียกว่า idiopathic disease นะครับ หรือว่า functioning disorder นะครับ อันนี้หมายความว่ายังไง อันนี้หมายความว่าเนี่ยเราไม่รู้สาเหตุเลยนะครับว่าหรือเราไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะครับว่า irritable bowel disease มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ และทุกอย่างในในร่างกายของคนไข้ที่เป็นเนี่ยจะธรรมดาหมดนะครับ ถ้าเราตรวจเลือดคนไข้เนี่ย คนไข้เนี่ยผลตรวจเลือดก็จะกลับมาธรรมดานะครับ และถ้าเราทำเอ็กซเรย์หรือทำ ซี ที scan ของท้องหรือลำไส้ลำไส้ใหญ่ของคนไข้เนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาธรรมดาหมดนะครับ เราไม่รู้กลไกของโรคนี้ของที่ที่คนไข้เป็นนะครับ แต่เราคิดว่าเนี่ยมีหลายปัจ เราสันนิษฐานนะครับว่าเส้นประสาทในลำไส้ใหญ่นะครับ กับสมองของคนไข้เนี่ยมีบทบาทในโรคนี้นะครับ คือเราคิดว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับ signaling หรือว่าส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณอาอาจจะมีบกพร่องในสัญญาณของเส้นประสาทในลำไส้ใหญ่ และสมองคือการสื่อสารระหว่างสมองกับลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับเราคิดว่าจิตวิทยาหรือเราคิดว่าสุขภาพจิตของคนไข้เนี่ยก็มีบทบาทในโรคนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะมาดู Trivia question อีกรอบหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยากจะบอกว่าเนี่ยใน Trivia question เนี่ยข้อมูลอะไรที่สำคัญมั่งนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะบอกใบ้เราเลยนะครับ ว่าคุณอ้อมเนี่ยเป็น Irritable Bowel Syndrome นะครับข้อมูลนี้คือสิ่งแรกคือคุณอ้อมเป็นผู้หญิงวัยสามสิบห้า ปีใช่ไหมครับ ต่อไปคือคุณอ้อมเนี่ยมีอาการที่ปวดท้องมาแล้วปวดท้องบ่อยๆ มาแล้ว หก เดือนนะครับ และเขามีการเปลี่ยนแปลงในการขับถ่ายของเขาด้วยนะครับ คุณอ้อมเนี่ยจะขับถ่ายธรรมดาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีการขับถ่ายเป็นทั้งท้องเสียและท้องผูกผสมกันเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ คือการปวดท้องของคุณอ้อมเนี่ยทุกครั้งที่เขาขับถ่ายเนี่ยตอนเขาขับถ่ายเนี่ยการปวดท้องเขาเนี่ยจะทุเลาลงนะครับเขาจะรู้สึกหายมีการเจ็บปวดเนี่ยจะหายไปชั่วคราวหลังจากเขามีการขับถ่ายนะครับ ต่อไปคือคุณอ้อมเนี่ยร่างกายเขาค่อนข้าง healthy หรือค่อนข้างค่อนข้างธรรมดาใช่ไหมครับ ในตอนเราอ่าน question เนี่ยเราเห็นว่าเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงในน้ำหนัก เขาไม่มีไข้ แล้วก็ตอนเขาขับถ่ายเนี่ยเขาขับถ่ายมาไม่มีเลือดในในของเสียของเขาใช่ไหมครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต่อไปคือคุณอ้อมเนี่ยเราเห็นว่าเนี่ยเขาอาจจะมีความเครียดอาจจะมีความกังวลใช่ไหมครับ เพราะว่าใน scenario ที่ผมเขียนไว้เนี่ยเขามีมีเขาอยู่ไกลจากสามีของเขาเพราะฉะนั้นเขามีการกังวลหรือมีการเครียดจากจากการที่เขาอยู่ไกลไกลกับสามีของเขานะครับข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราดูข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันจะบอกใบ้ของเรานะครับ ว่าเขาคุณอ้อมเนี่ยมีสิทธิ์เป็น Irritable Bowel Syndrome ตอนนี้เรารู้ข้อมูลสำคัญสำคัญของอ่า Trivia question เกี่ยวกับคุณอ้อมแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามาดูจุดสำคัญของอ่า Irritable Bowel Syndrome อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าส่วนมากนะครับ อ่าเราจะเห็น Irritable Bowel Syndrome เนี่ย เราจะเห็นในผู้หญิงอ่ามากกว่ามากกว่าเพศชายนะครับ ก็เหมือนคุณอ้อมที่คุณอ้อมเป็นเพศหญิงใช่ไหมครับ เพศหญิงในที่เราเห็นอ่า Irritable Bowel Syndrome เนี่ยส่วนมากนะครับจะเป็นอ่าเป็นผู้หญิงวัยที่อายุอ่อนกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ เรื่องที่บอกไปนะครับอ่า อาการของคนไข้เนี่ยคนไข้ก็จะมีการปวดท้องบ่อยๆนะครับ ปวดท้องแบบปวดเกร็งนะครับหรือ cramp อ่าหลังจากนั้นคนไข้อาจจะรู้สึกว่าเขามีอ่าแก๊สเยอะในลำไส้ใหญ่ของเขานะครับ แล้วเขาจะรู้สึก bloating นะครับหรือหรือหรือมีอาการคล้ายๆแบบรู้สึกว่าลำไส้ใหญ่ของเขาบวมๆนะครับรู้สึกมีมีการ bloat นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้นะครับอ่าก็จะมีอาการเปลี่ยนแปลงในการขับถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกจะเป็นขับถ่ายแบบธรรมดาเนี่ยจากธรรมดาเนี่ยคนไข้จะอ่าจะถ่ายมีมีการท้องเสียอย่างเดียวก็ได้ หรือมีการท้องผูกอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เหมือนคุณอ้อมเนี่ยมีทั้งสองอย่างผสมกันเลยนะครับ ทั้งท้องเสีย และทั้งท้องผูกนะครับ ส่วนมากนะครับคนที่เป็นอ่าเป็นโรคนี้นะครับ Irritable Bowel Syndrome เนี่ย อ่าการเจ็บปวดหรือปวดท้องเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีตอนกลางคืนเท่าไหร่นะครับ อ่าโรคอื่นๆที่คนไข้มีอ่า มีการอักเสบในท้องเนี่ยเช่น inflammatory bowel อ่า disease นะครับอย่างเช่น Crohn disease หรือว่า ulcerative colitis เนี่ยคนไข้เนี่ยตอนจะนอนอยู่ดีเนี่ยนอนนอนนอนอยู่ดีๆเนี่ยตอนตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีตื่นการตื่นมากลางดึกและปวดท้องมากนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับโรคนี้ Irritable Bowel Syndrome เนี่ยคนไข้เนี่ยอ่าตอนกลางคืนส่วนมากจะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่นะครับ การเจ็บปวดเนี่ยจะไม่ค่อยมีตอนกลางคืนนะครับเขาจะนอนหลับโอเค อ่าไม่ไม่ตื่นมากลางดึกที่ที่จะปวดท้องตอนกลางดึกนะครับ อันนี้คือ การแตกต่างที่เราเห็นกันนะนะครับ ระหว่างโรคนี้กับคนไข้คนไข้ที่เป็นโรคที่มีการอักเสบในลำไส้ใหญ่นะครับ อย่างเช่นอ่า Crohn disease หรือว่า ulcerative colitis เนี่ยแต่ส่วนมากคนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ย Irritable Bowel Syndrome เนี่ย การเจ็บปวดเนี่ยจะมีตอนกลางวันมากอย่างเดียวมากกว่าตอนกลางคืนครับตอนคืนเนี่ยอย่างที่บอกในคนไข้เนี่ยจะไม่ค่อยตื่นมาและปวดท้องตอนกลางคืนนะครับ และอย่างที่บอกนะครับ เราไม่รู้สาเหตุของโรคนี้แน่ชัดนะครับ เราไม่รู้กลไกนะครับ แล้วก็อ่าอย่างเช่นตอนเราอ่าตอนเราทำ test หลายๆอย่างเนี่ย เราจะทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมหมดเลยครับ คือโรคนี้เนี่ยมันไม่มี ไม่มี lab test ที่จะบอกเราว่าคนไข้เป็นโรคนี้นะครับ อย่างเช่นแบบ โรคอื่นๆอย่างเช่นโรคเบาหวานเนี่ยเราเราตรวจเลือดคนไข้เราจะตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ก็ได้จะดูว่าคนไข้เป็นโรคเบาหวานหรือเปล่าใช่ไหมครับโรคนี้เนี่ยเราเราไม่มาเราไม่รู้เราไม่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 มีอะไร specific ที่เราจะตรวจแล้วคนว่าจะบอกหมอว่าคนไข้เป็น irritable bowel syndrome ใช่ไหมครับ ตอนทำ X-ray หรือตอนทำ ซี ที ที่ท้องเนี่ย ทุกอย่างก็จะกลับมาธรรมดาหมดเลยนะครับมันไม่เหมือน ไม่เหมือนอะไรต่างๆที่อยู่ในเลือดเนี่ยถ้าถ้าคนไข้มีการอักเสบในลำไส้ใหญ่เนี่ย inflammatory bowel disease เช่น Crohn's disease หรือ ulcerative colitis เนี่ยคุณหมอก็จะดูได้ว่าเนี่ย ในเลือดเนี่ยจะมี white blood cell หรือว่ามี มีเม็ดเลือดขาวในในในเลือดมากกว่าเดิม หรือว่าอาจจะเห็นในใน ซี ที เนี่ยว่ามี มีอะไรในลำไส้ใหญ่ที่บอกคุณหมอคนนี้เนี่ยมีการอักเสบในลำไส้ใหญ่นะครับ แต่โรคนี้เนี่ย Irritable Bowel Syndrome เนี่ยทุกอย่างนั้นจะกลับมา ธรรมดาหมดเลยนะครับ ทั้งรูปภาพ X-ray หรือ ซี ที ธรรมดาและเลือดเนี่ยทุกอย่างกลับกลับมาธรรมดาหมดนะครับ คือคนไข้นะครับร่างกายเนี่ยจะสมบูรณ์หมด อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เราไม่รู้อย่างแน่ชัดนะครับว่าสาเหตุของโรคนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราไม่รู้กลไกแล้วเราไม่รู้ mechanism ของโรคนี้นะครับ แต่เราสันนิษฐานไปหลาย ๆ อย่างนะครับ เราสันนิษฐาน theory หนึ่งเนี่ยคือเป็น signal หรือเป็นเป็นการสื่อสารระหว่างสมองกับกับพวกเส้นประสาทในลำไส้ใหญ่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่าว่า ว่า ว่าลำไส้ใหญ่กับลำไส้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็การย่อยอาหารเป็นยังไงนะครับตอนเราทานอาหารเข้าไปเรากลืนอาหารเข้าไปเนี่ยตอนเข้ามาในท้องของเราเนี่ยการย่อยเกิดขึ้นในท้องของเราใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาหารที่ย่อยแล้วเนี่ยมันจะผ่านเข้าไปในลำไส้เล็กของเรานะครับ และหน้าที่ของลำไส้เล็กหรือ small intestine ของเราเนี่ยคือซึมซับอ่า nutrients หรือซึมซับสารอาหารที่เราทานเข้าไปซึมซับเข้าไปในร่างกายของเราใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย อาหารที่เหลือเนี่ยที่ที่หลังจาก หลังจากมันผ่านลำไส้เล็กเข้าไปในลำไส้ใหญ่เนี่ยคล้ายๆตอนนี้มันมันมันก็เป็นเป็นของเสียแล้วนะครับ เพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยหน้าที่ของลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมันการซึมซับ หรือการรับซอบ สารอาหารเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการซึมซับสารอาหารเนี่ยมันเกิดขึ้นในลำไส้เล็กนะครับ ตอนนี้ลำไส้ใหญ่เนี่ยก็มีมีการ คล้ายๆแบบ อา อาจจะซึมซับน้ำนะครับ ซึมซับน้ำแล้วก็เอาของเสียเนี่ยที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยออกจากร่างกายของเรานะครับ ของเสียเนี่ยต้องขึ้นมา จากลำไส้เล็กเข้าไปในลำไส้ใหญ่ใช่ไหมครับ อ่า มันต้องขึ้นไป ascending colon transverse colon อ่า descending colon แล้วก็ sigmoid แล้วออกจากร่างกายของเราไปนะครับ อันนี้คือ คือ cause หรือนี่คือคือทางเดินของลำไส้ใหญ่ของเราใช่ไหมครับ ธรรมดาแล้วนะครับ ตอนของเสียเข้าไปในลำลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยลำไส้ใหญ่เราเนี่ยจะมีการคล้ายๆ stretch จะมีการยืดหยุ่นใช่ไหมครับ ตอนลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมันพองตัวขึ้นเพราะมีของเสียอยู่ข้างในเนี่ย nerve หรือว่าเส้นประสาทเนี่ยของลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองเราใช่ไหมครับ ส่งสัญญาณไปที่สมองเราให้เรารู้สึกว่าอืมตอนนี้เนี่ย เรามีอะไรอยู่ในลำไส้ใหญ่เราแล้ว เรามีของเสียอยู่ในลำไส้ใหญ่เราแล้วใช่ไหมครับให้ให้ให้สมองมันรู้ แล้วสมองก็ส่งสัญญาณกลับไปที่ลำไส้ใหญ่ นะครับ ให้มีการขยับเคลื่อนของเสียนะครับ ให้มีการคล้ายๆแบบมีการ contraction หรือมีกล้ามเนื้อของลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเกร็ง มันจะเอาของเสียผ่านขึ้นไป ascending colon อ่า transverse colon แล้วลงลงไป descending colon colon แล้วออกจากร่างกายของเราใช่ไหมครับ และทั้งหมดนี้นะครับมันมันเป็นเส้นประสาทอัตโนอัตโนมัติ เราไม่ต้องคิดใช่ไหมครับ เราไม่ต้องคิดคืออันนี้คือเส้นประสาทอัตโนมัติมันมันมันทำให้เราเองใช่ไหมครับ คือ อ่าคือสัญญาณจากลำไส้ใหญ่ใหญ่เนี่ยไปที่สมองเรา ให้เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีอะไรอยู่ใน อยู่ในลำไส้ใหญ่เราแล้ว แล้วสมองเนี่ยก็จะหลังจากได้สัญญาณเนี่ยว่ามีอะไรในลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ย มันก็จะส่งสัญญาณเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่ของเรา อ่าสั่งให้ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยมีการขยับเคลื่อนของเสียนะครับ อันนี้คือ อันนี้คือคือธรรมดาแล้วนะครับ คนที่เป็น Irritable Bowel Syndrome เนี่ย เราคือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณนะครับ ระหว่างลำไส้ใหญ่กับสมองนะครับ ตอนของเสียเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของของคนที่เป็น Irritable Bowel Syndrome เนี่ย เราคิดว่าเนี่ย สัญญาณเนี่ยที่ลำไส้ใหญ่ให้ส่งให้สมองเราเนี่ยเป็นสัญญาณที่ผิดนะครับ คือสัญญาณเนี่ยเขาแทนที่บอกสมองของเราเนี่ยมีของเสียในลำไส้ใหญ่เนี่ย สัญญาณที่ไปไปถึงสมองเนี่ยของคนไข้ที่เป็นโรคเนี่ยจะบอกคนไข้ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีอาการเจ็บปวดในลำไส้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันมันมันผิดสัญญาณเนี่ยมันแรงเกินไป แทนที่บอกสมองว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีของเสียในลำไส้ใหญ่ถึงเวลาจะขยับเคลื่อนของเสียออกแล้วเนี่ย สัญญาณจากลำไส้ใหญ่เนี่ยมันไปบอกสมองให้สมองคิดว่าเนี่ยตอนนี้มีอาการเจ็บปวดในลำไส้ใหญ่นะครับ และส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงในการขับถ่ายของคนของคนไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องเสียหรือท้องผูกเนี่ย เราก็คิดว่าเป็นสัญญาณเหมือนกันนะครับสำหรับคนไข้ที่มีมีอาการ ท้องเสียเนี่ย เราคิดว่าเนี่ยสัญญาณ ทางสมองที่สั่ง สั่งให้มีการขยับเคลื่อนของลำไส้ใหญ่เนี่ย มันมันแรงเกินไปนะครับมันแรงเกินไปแล้วมันมันมันมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนคนไข้ที่เป็นโรค Irritable Bowel Syndrome เนี่ยตอนตอน มีสัญญาณมาจากลำไส้ใหญ่มาที่สมองว่าตอนนี้ มีของเสียในลำไส้ใหญ่แล้วแล้วเป็นเป็น มันส่งสัญญาณว่าให้ให้เราคิดว่าเนี่ยตอนนี้มันมีการเจ็บปวดในลำไส้ใหญ่อยู่ สมองเนี่ย ก็จะส่งสัญญาณไปที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยให้ให้มีการ contraction และมีการขยับเคลื่อนลำไส้ใหญ่เยอะเกินไปหรือเร็วเกินไปเป็นเป็นอาจจะเป็นสัญญาณหรือเป็นสัญญาณที่แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนมีการขยับเขยื้อนลำไส้ใหญ่เร็วเกินไปเยอะเกินไปเนี่ยและแรงเกินไปเนี่ย มันไม่มีอาการซึมซับน้ำใช่ไหมครับ มันไม่มันไม่มีไม่มีการซึมซับน้ำในในของเสียในลำในในลำไส้ใหญ่ทำให้คนไข้มีการท้องเสียนะครับอันนี้คือสันนิษฐานอันนี้คือคือ theory หนึ่งนะครับอีก theory หนึ่ง เหมือนกันที่ถ้าคนไข้นะมีมีการท้องผูกเนี่ย เราคิดว่าสมองในลำสมองเนี่ยส่งสัญญาณที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นเป็นสัญญาณที่ weak เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการ contraction หรือการขยับเคลื่อนของเสียเนี่ยมันจะช้ามากนะครับ ตอนตอน ตอนมีการขยับเคลื่อนของเสียที่ช้าๆเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะมีอาการท้องผูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย theory หนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเนี่ย คนไข้ที่เป็น Irritable Bowel Syndrome เนี่ยเป็นโรคนี้เนี่ย สาเหตุคือการ signal หรือการ communicate ระหว่างสมอง แล้วก็ เส้นประสาทในลำไส้ใหญ่ใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปเนี่ย สมองเนี่ย <clears throat> อาจจะสั่งลำไส้ใหญ่ให้ ให้ขยับเขยื้อนของเสียเนี่ยเร็วเกินไปหรือไม่ก็ช้าเกินไปนะครับแล้วตอนของเสียเข้ามาในลำไส้ใหญ่เนี่ยลำไส้ใหญ่ก็บอกสมองของเราเนี่ยแทนที่แทนที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย ในลำไส้ใหญ่มีของเสียแล้วเนี่ย ลำไส้ nerve ในลำไส้ใหญ่ก็บอกสมองเราว่าเนี่ยเราควรจะรู้สึกการเจ็บปวดนะครับอันนี้คือสาเหตุที่เรารู้สึก รู้สึกเจ็บลำไส้ใหญ่ตลอดและรู้สึกปวดท้องตลอดนะครับแล้วก็ตอนเรามีการขับถ่ายเนี่ยตอนคนไข้มีการขับถ่ายเนี่ยคนไข้จะรู้สึกการเจ็บปวดทุเลาลงนะครับสิ่งเหล่านี้เรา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 ทำให้เราคิดว่าเนี่ย การที่คนไข้เป็นโรคนี้เนี่ยคือ miscommunication หรือว่าการ signal การสื่อสารระหว่าง สมองกับ กับเส้นประสาทในลำไส้ใหญ่เนี่ยมีการบกพร่องกันนะครับ ส่วนมากนะครับคนไข้ที่เป็นโรคนี้นะครับโรค Irritable Bowel Syndrome นะครับบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้นะครับและบางครั้งเนี่ยอาการเขาจะแรงแรงมากนะครับ อ่าเราคิดว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยมันจะมีอะไรที่มากระตุ้นคนไข้ที่เป็นโรคนี้เนี่ยมีมีหลายปัจจัยที่มากระตุ้นคนไข้โรคนี้ที่ให้มีอาการออกมาแรงมากขึ้นนะครับอย่างเช่น อ่า คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยแล้วมีอ่ามีความเครียดสูงๆเนี่ยหรือมีอ่าอะไรเกี่ยวกับสุขภาพจิตอย่างเช่นเขาเป็นอ่าโรค anxiety อย่างเช่นวิตกกังวล หรือเขามีอ่ามีการซึมเศร้ามี depression อะไรต่างๆนั้นครับเราคิดว่าเนี่ยอ่า สุขภาพจิตนะมีมีผลต่อ ต่อโรคเหล่านี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นใน scenario เนี่ยคุณอ้อมเนี่ยเขาอ่ามีความเครียดเพราะเขาอยู่ไกลกับสามีของเขาเนี่ยแล้วเขามีความวิตกกังวลเนี่ย อันนี้เนี่ยความวิตกกังวลของเขาเนี่ยเป็นเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้ ให้เขาอ่าให้อาการ irritable bowel syndrome ปวดท้องของเขาอะไรต่างๆเนี่ยออกมาแรงขึ้นนะครับทำไม แล้วคือว่าเนี่ยสุขภาพจิตเนี่ยมีมีเป็นเป็นอ่า เป็น factor หรือเป็นเป็นจุดหนึ่งของโรคนี้นะครับ แล้วคือว่าเนี่ย อาจจะมีถ้าคนไข้มีอะไรกับสุขภาพจิตเนี่ยแล้วมีมีวิตกกังวล anxiety หรือซึมเศร้าเนี่ยมันเราคิดว่าเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้ที่เขาคิดกังวลเนี่ยอาจจะ มา interfere หรือมาแทรกซ้อนระหว่างอ่า signal หรือสัญญาณอ่าที่สมองส่งมาส่งมาหา อ่าลำไส้ใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเครียดการกังวล อ่า การอ่าอ่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมา disturb หรือหรือหรือมาโจมตีสัญญาณที่สมองสั่งให้ลำไส้ใหญ่ของเราทำงานปกติก็ได้นะครับ อันนี้คือ theory หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าตัวกระตุ้นของโรคนี้คืออ่าคือความเครียด และสุขภาพจิตอะไรอย่างนะครับที่คนมีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นของโรคนี้นะครับคือ อ่าอาจจะเป็นฮอร์โมนก็ได้นะครับ จำได้ไหมครับที่ผมบอกโรคนี้เนี่ยเราเห็นในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลาย กรณีนะครับโรคนี้เนี่ยเราจะเห็นคนไข้เนี่ยมีอาการมากขึ้นตอนคนไข้ อยู่ใน สภาพประจำเดือนอยู่นะครับพอตอนประจำเดือนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนใช่ไหมใช่ไหมครับฮอร์โมนผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนมีการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยเราเห็นว่าคนไข้เนี่ยจะมีอาการออกมา อาการ irritable bowel syndrome มากหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เราเห็นในคนไข้ที่เป็นเพศหญิง แล้วก็อายุ อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยเป็นเพราะเราคิดว่าเนี่ยหลังจาก หลังจากวัยทองเนี่ยตอนไม่มีฮอร์โมนขึ้นฮอร์โมนลงเนี่ย อาการโรคนี้ก็อาจจะต่ำลงก็ได้นะครับอาจจะลดลงก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึงคืออาหารการกินนะครับ อาหารอย่างเช่นที่เป็นจำพวก short chain carbohydrate นะครับหรือคาร์โบไฮเดรตแบบสั้นนะครับ จะจะกระตุ้นให้อาการของโรคนี้มันแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเนี่ย short chain carbohydrate อย่างเช่น dairy product เช่นนม อ่าชีสอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผลไม้ต่างๆ เช่น ผลไม้ต่างๆด้วยนะครับ ที่เป็น citrus fruit นะครับ ที่เป็นเป็นส้มมะนาวอะไรต่างๆเนี่ย หรือถั่ว หรืออ่าหรืออ่า wheat อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ที่มัน short chain อ่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ตอนเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ มันจะเป็น solute นะครับ มันจะดึงน้ำดึงอะไรต่างๆมาในลำไส้ใหญ่มากขึ้นทำให้เรามีอาการท้องเสียนะครับ แล้วการที่มันดึงน้ำเข้าไปในลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะกระตุ้นทำให้อ่า symptoms อาการของ irritable bowel syndrome ที่ปวดท้องของเราเนี่ยมันมาก วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คราวหน้าเนี่ยเราจะคุยกันเกี่ยวกับวิธีการวินิจฉัย และวิธีการดูดูแลรักษาโรคนี้นะครับโรค irritable bowel syndrome นะครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรนะครับ สวัสดีครับ